สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาการงานอาชีพนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของรู้จักของใช้ส่วนตัวนะคะ นักเรียน เราไปดูนะคะ ของใช้ส่วนตัวคือเรียนดูนะคะ ของใช้ส่วนตัวคืออะไรนะคะ นักเรียน คือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น เพราะอาจติดโรคต่างๆได้ เช่น โรคตาแดง โรคเหา โรคไข้หวัด โรคมือเท้าปาก เป็นต้นนะคะ นักเรียน เราไปดูตัวอย่างของใช้ส่วนตัวกันนะคะแก้วน้ำนะคะ นักเรียนเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ช้อนส้อม แปรงสีฟัน หวี เราไปดูของใช้ส่วนตัวนะคะ นักเรียน ผ้าเช็ดตัวนะคะ นักเรียนเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นของใช้ส่วนตัว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ นักเรียนให้นักเรียนวาดภาพของใช้ส่วนตัวหนึ่งอย่างนะคะเหมือนที่ตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะคะ นักเรียนวาดหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็บอกคุณครูด้วยนะคะว่าที่นักเรียนวาดมาคืออะไรนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ